ขณะที่ใกล้อยู่เหมือนกัน ขับรถมาอยู่ดีๆนะครับ Honda Accord ซึ่งขับรถที่สระบุรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่า กำลังขึ้นไปทางโคราชนะฮะ เกิดเหตุการณ์ตรงท้องที่แก่งคอย มีเหล็กลึกลับลอยถูกกระจกหน้ารถเก๋ง เข้าหน้าผากคนขับ ช่วงขับบนถนนมิตรภาพหลักกม. 12-13 ช่วงตาลเดี่ยวแก่งคอย คนขับบาดเจ็บ รถเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับกระจกหน้าแตกเป็นรูลักษณะเหมือนเลข 7บริเวณเพดานเหนือศีรษะมีร่องรอยถูกของแข็งกระทบเสียหายเพดานรถเนี่ยนะ
กระจกด้านหลังรถก็แตกเช่นกันนะคะ
เป็นลักษณะเหมือนเลข 7 โดยมีเหล็กแหนบรถขนาดหนา1เซนกว้าง
ค่ะ
6.5 เซนยาวประมาณ30 เซน ตรงกลางมีรอยเจาะเป็นรูซึ่งนักข่าวบอกเขาเรียกว่าสะดือแหนบ
ตกอยู่บนคอนโซลด้านหลังพนักพิงเบาะหลังรถค่ะรถคันนี้มากัน2คนนะคะคนที่นั่งคือคุณทัชพงษ์รุ่งเรืองอายุ52ปีเป็นผู้อำนวยการคลังสินค้าบริษัทไทยน้ำทิพย์ยืนตกใจอยู่ในจุดเกิดเหตุส่วนคนขับซึ่งได้รับบาดเจ็บคือคุณคิดศรีนาถอายุ42ปีพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลแก่งคอยนะคะคือคุณคิดเนี่ยได้รับบาดเจ็บถูกเหล็กที่ลอยมากระทบกับกระจกเนี่ยแตกแล้วทะลุเข้ามาโดนเข้าไปที่หน้าผากค่ะเย็บ9เข็มนะคะคุณทัชพงษ์ที่นั่งมาด้วยบอกว่าจะเดินทางไปตรวจงานที่โคราชก็นั่งคู่กันมาคุณคิดก็เป็นคนขับถึงจุดเกิดเหตุช่วงนั้นคุณทัชพงษ์บอกหลับตาอยู่พอดีเลยไม่ทันได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ได้ยินเสียงดังปั้งเสียงดังสนั่นเลยนะคะที่กระจกรถด้านหน้ารถที่คุณคิดขับอยู่เนี่ยเสียหลักเลยเพราะว่าเหล็กเนี่ยมันกระแทกเข้าไปที่หน้าผากเนี่ยค่ะ ตัวคุณทัชพงษ์นั่งมาข้างก็รีบประคองพวงมาลัยแล้วให้คุณสมคิดค่อยๆชะลอความเร็วลงแล้วก็หยุดรถไว้ก่อนที่พลเมืองดีจะเข้าไปช่วยไม่รู้เหมือนกันว่าเหล็กนี้ลอยมาจากทิศทางไหนเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเหล็กแหนบที่พบเนี่ยน่าจะหลุดหรือไม่ก็ตกมาจากรถที่วิ่งอยู่ข้างหน้ารถเก๋งคันที่คุณทัชพงษ์นั่งมาแล้วคุณคิดเป็นคนขับเนี่ยค่ะ
หรืออาจจะรถที่วิ่งสวนทางมา
แล้วมันก็มาหล่นใส่นะคะ
อันนี้ฮะโอ้โห
มันฟาดเข้าไปที่หน้าผากเลยนะคะกระแทกเข้าไปอ่ะ แล้วยาวไปถึงข้างหลังอะค่ะมาแรงจริงนะคะ
มีอะไรจะน่ากลัวไปกว่านี้อีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห อ่ะ